สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี อ่าวันนี้ผมมีเมนูเด็ดนะครับอ่าก็คือ ปลากระบอก นะครับเขาเรียกปลากระบอกเลนนะครับอ่าของคนภาคใต้เขาจะมีหลายสายพันธุ์ปลากระบอกที่เขากินกันนะครับอ่านี่ปลากระบอกเลนนะครับอ่าเขาดูที่ลายด้านข้างนี้แหละครับอ่า อ่าเป็นขีดสามเส้นนี้นะครับจะไม่เหมือนกับปลาปลากระบอกที่เขาเรียกภาษาพื้นเมืองนะครับก็คือปลาหมกอ่าปลาหมกประมาณนั้นนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับอ่าปลากระบอกนี้เดี๋ยวต้องขูดเกล็ดถอดเกล็ดเดี๋ยวมันจะมีวิธีทำนะครับอ่า อ่าของที่เราจะต้องทำต้มยำนะครับอ่านี่ครับผมเตรียมมาแล้วนี่ครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ มี มีข่านะครับ ผมผมจะใช้ข่าแก่ นะครับ ต้องการความหอมนะครับอ่านี่ข่าแก่ จะใครจะใช้ข่าอ่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรได้หมดครับแล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับไอ้นี่เวลาพอผมออกทะเล สมัยก่อนผมก็ได้เคล็ดลับมาจากไตเรือนะครับที่เขาเคยทำให้ทานนะครับของเขาเจ๋งจริงๆนะครับรสชาติของเขาของเขาปลาสดด้วยจากทะเลนะครับ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าทำยังไงนะครับ ครับก็มีขิงเสร็จก็มีนี่ครับมะนาวของที่ขาดไม่ได้นะครับเพิ่มรสชาติให้จัดจ้านนะครับใบมะกรูดนะครับอ่านี่ใบมะกรูดแล้วก็มีผักชีโรยหน้านะครับนี่มีผักชีโรยหน้าด้วยนะครับมีต้นหอมด้วยนะครับของพวกนี้ขาดไม่ได้นะครับอ่าในของการทำต้มยำเป็นเครื่องปรุง อ่าอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ต้มยำเขาจะมีที่จะต้องใส่ก็คือเป็นน้ำตาลนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับของการทำต้มยำนะครับที่ผมคิดว่าสูตรที่ผมเคยกินมาในทะเลจากไตจากไตเรือที่เขาตกปลาที่เขาเคยทำให้ผมรับประทานนะครับผมว่าอร่อยนะครับก็ของเขาทำง่ายๆทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากแต่แค่รู้ว่าใส่อะไรก่อนนะครับใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่คือเคล็ดลับของมันการทำต้มยำให้อร่อยถูกปากนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงนะครับตะไคร้พวกตะไคร้อะไรพวกนี้ก่อนนะครับตะไคร้นะครับ ใครจะใครจะไม่ลอกหรือว่าใครจะไม่ เขาเรียกเขาเรียกลอกใช่ไหมครับ <laughs> ผมลิ้นไก่สั้นนิดนึงนะอ่าก็ประมาณนั้นก็ ลอกออกนะครับลอกออกก็เพื่อที่จะเอาข้างในมันนะครับอ่า เอาเอากาบเอากาบอ่อนที่สุดนะครับอ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็ ใครจะไม่เอาออกก็ได้นะครับก็จะเหม็นเขียวนิดนึงประมาณนั้นนะครับอ่าแต่ว่านี้ผมเอาออกนะครับก็ให้เหลือแต่ ชุดอ่อนๆไว้นะครับอ่านี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งสมมติว่าเราเอาชุดที่ แก่ๆใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะเหม็นเขียวเขาจะมีกลิ่นตะไคร้รุนแรงมากนะครับประมาณนั้นอันนี้ผมผมคิดเอาเองนะครับผมคิดเอาเองนะครับผมคิดว่าแบบนั้น อยู่ที่อยู่อยู่ที่ใครชอบแบบไหนนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสไตล์อ่าการทำกับข้าวของผมนะครับอาจจะมากเรื่องหรือเรื่องมากนิดนึงนะครับอ่าต้องขออภัยนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมหยิบมีดแป๊บนึงครับ อ่านี่ครับอ่าโทษนะครับ ไม่ได้เตรียมเอาไว้ครับ อ่า ตะไคร้นะครับอ่าผมอยากบอกอย่างนึงสมมติว่าเราทำต้มยำนะครับ ไม่ต้องตีนะครับไม่ต้องตีนะครับไม่ต้องตีครับอ่าเราก็ใช้วิธีการก็คือหั่นเลยนะครับไม่ต้องตีนะครับไม่ต้องทำให้เขาแบนหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าผมก็หั่นเลยสไลด์เลยนะครับอ่า สไลด์ก็สไลด์เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเล็กๆอ่า เล็กๆเลยนะครับนี่ครับผมก็สไลด์เป็นประมาณนี้ใครจะสไลด์แบบไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะครับไอ้นี่ก็เป็นเป็นเป็นที่ว่าผมชอบแบบนี้ผมก็เลยทำแบบนี้นะครับอ่านะครับนี่มาเล่าสู่กันฟังทำต้มยำนะครับอืม ถ้าเราตีนะครับมันเขาจะเหม็นเขียวนะครับอ่านะครับประมาณนั้นอย่างนี้ผมคิดเอาเองนะครับ อืม ก็ผมใช้แค่สองต้นก็ปลาสองตัวนะครับอ่า อ่าใกล้เคียงประมาณนี้นะครับก็หลังจากนั้นก็อ่านี่ครับ น้องข่านะครับอ่า ก็ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ไม่เยอะ อืมผมจะเลือกเอาแต่ ครับ ต้องล้างให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมล้างมาแล้วนะครับอ่า ใส่ใส่ไปให้เขาหอมๆนะครับอืมมีดไม่คมเลยครับ <laughs> ไม่ได้รับมีดนะครับนี่ นี่ผมก็หั่นประมาณนี้เลยใส่เข้าไปแต่ยังน้อยเกินไปนะครับอ่ายังน้อยเกินไปนะครับ น้อยเกินไปนะครับ นี่เอาอีกส่วนหนึ่ง อ่าเรียบร้อยก็พอสมควรแล้วปลาแค่สองตัวก็แค่เอาเครื่องเครื่องอ่าเครื่องเทศพวกนี้พวกข่าตะไคร้นะนะนะครับอ่าพวกนี้ก็แค่เราเอามาดับคาวเฉยๆนะครับเรามาดับคาวเฉยๆอ่าเดี๋ยวอ่าผมลืมไปผมยังขาดพริกอยู่ชุดหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะมีพริกเอ่อพริกจินดานะครับพริกจินดาก็ก็เผ็ดไม่เยอะผมก็ใส่สักสองเม็ดหรือสามเม็ดนะครับเพราะว่าครับก็นี่ครับพริกจินดา พริกจินดาผมก็ไม่ตีนะครับอ่าผมก็ไม่ตี ผมก็หั่นเลยนะครับสไลด์เลยยาวๆเลยครับอ่าแล้วแต่ชอบเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ระวังมือครับเกือบไปแล้วไหมล่ะนะครับหัวไม่มือนะครับนี่ ผมใช้อยู่สามเม็ดสี่เม็ดนะครับก็น่าจะเผ็ดพอดูอยู่แล้วนะครับ คนใต้จริงๆกินเผ็ดแต่ว่าผมกลัวคุณแม่เขาจะกินไม่ได้นะครับอ่านี่ครับ นี่ พริกจินดา <laughs> เผ็ดเผ็ดพอสมควรนะครับนี่นะครับ เตรียมไว้ก่อนวัตถุดิบนะครับอืม เตรียมไว้ก่อนแล้วทำพริกเสร็จอย่าลืมล้างมือเยอะๆนะครับไม่นั้นก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะร้อนนะครับอ่าเดี๋ยวไปโดนตาโดนจมูกอะไรโดนปากนะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับอ่าต่อไปก็มะนาวนะครับ พี่ๆรู้ไหมครับมะนาวนี้เราทำยังไงอย่าให้เขาขม นี่นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มะนาวนี่นะครับ มันจะแก้อาการขมได้ก็ต่อเมื่ออ่ะเราต้อง แช่น้ำ พอแช่น้ำเสร็จเราต้อง เอามาคลึง อ่าต้องมาคลึงแบบนี้ครับเอาเอากลิ่นเอากลิ่นที่ผิวเขาอะครับออกมาออกมาแล้วก็เราเอาไปแช่น้ำ อ่าหรือว่าจะแช่น้ำก่อนแล้วเอามาคลึงก็ได้นะครับบ้านผมเรียกว่าคลึงนะครับอ่าคลึงเอาผิวเอากลิ่นตัวนี้ออกไปประมาณนั้นทำแบบไหนก่อนก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่ไอ้นี่ไอ้นี่ผมก็คลึงเลยนะครับคลึงพอสมควรอ่าแต่ภาคกลางเขาก็คิดว่านวดนะครับนวดมะนาวก่อนนะครับอ่าผมใช้คำว่านวดมะนาวดีกว่านะครับนี่ดีกว่าอ่าก็พอเรานวดปุ๊บคราวนี้ก็มะนาวเขาจะมีกลิ่นออกมาอ่า กลิ่นของเขานี่ครับจะทำให้ขมนะครับอ่า ก็ใครทราบแล้วก็ผมดีใจด้วยนะครับอ่าอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าก็นวดไปเรื่อยๆนะครับอืมเอาที่ชอบเลยนะครับอ่าลูกนี้นุ่มแล้วแต่ผมคิดว่าอ่า กลิ่นเขาไม่น่าจะดีแล้วอืม เดี๋ยวถ้ามะนาวถ้าเราไม่เลือกนะครับถ้ากลิ่นเขาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวจะมีปัญหากับน้ำต้มยำเราเขาจะไม่หอมเขาจะไม่หอมนะครับเขาจะออกกลิ่น มะนาวที่ สุกเกินไปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเลยดีกว่าลูกนี้ นะครับประมาณนั้นนะครับก็คือเหมือนกับว่าบางทีเขาช้ำแล้วครับมะนาวนะครับ ผมเป็นเรื่องเยอะเรื่องเยอะ สูตรนี้ก็ก็ทำกันมานานแล้วนะผมทำตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วนะครับตอนที่อยู่หอกับเพื่อนตอนที่ ทำกับข้าวเองเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับก็หลังจากนั้นก็ เราเอาไปล้างนะครับ อ่าล้างเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับอืม ก็ ไม่ได้มีอะไรมาก แค่ เล่าให้ฟัง นะครับ ก็ผ่ามะนาวปกติครับแต่ปกติ เขาจะทำกันสี่ส่วนแต่ว่าผมทำสามส่วนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเอา เอาเมล็ดออกด้วยแต่ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวค่อยตักออกนะครับ ประมาณนี้นะครับอืมนะครับอืม อยากกินของอร่อยนะครับถ้าไม่ใส่ผงชูรสก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับอ่าเราเข้าครัวทำเองเลยซื้ออะไรอยากกินอะไรก็ซื้อมาแล้วก็วันหยุดเดี๋ยววันหยุด เดี๋ยวผมก็ไปเที่ยวอ่าเที่ยวไปเที่ยวตามธรรมชาติต่อแล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะครับก็มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับก็ลงช่อง YouTube ด้วยนะครับอ่าประมาณนั้น ลูกนี้ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นไม่เอาครับไม่ชอบ ไม่ชอบกลิ่นมันนะครับ เจอแล้วก็ต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากับ ต้มยำเรานะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับดีๆมะนาวใช่ไหมครับนี่เป็นน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะไว้ล้างปลา อ่าฮะนี่ครับของดี ของดีดับกลิ่นคาวนะครับอ่า ดับกลิ่นคาวในตัวปลาพอเราที่เราทำปลาแล้วนะครับตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องดับกลิ่นคาวดีมากนะครับลองไปทำดูนะครับอ่าลองไปทำดู เผื่อเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เป็นสูตรของชาวบ้านชาวบ้านนะครับอันนี้ก็คิดเองนะครับประมาณนั้นต่อครับ ปลาหมกนะครับ หลังจากที่เราทำเอาเครื่องในเขาออกหมดแล้วนะครับนี่ตัวนี้มีไข่ด้วยนะครับก็เราก็ต้องเอามาล้างนี่ครับ ปลากระปลากระบอกนะครับเขาจะมีกลิ่นตัวเขาแรงมากนะครับ เขาจะมีกลิ่นคาวคาวมากนะครับเราต้องล้างก็สำคัญก็คือที่ท้องเนี่ยครับ ที่ท้องเราต้องล้างอย่างดีเลยแบบพิถีพิถันเลยนะครับถ้า ถ้าถ้าเราเป็นคนกินปลาแบบชอบแบบชอบปลามากอะไรพวกนี้นะครับก็เราต้องล้างแบบพิถีพิถันอ่าล้างชนิดว่าให้เขาหายคาวนะครับอ่าไม่นั้นนะเดี๋ยวเราแกงไปแล้วมันจะคาวพอพอเราทำเสร็จเขาจะเย็นใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาจะคาวนะครับอันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับอ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับนี่เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วครับนี่เป็นไงปลากระบอกผมอ่าก็ต้องล้างนะครับ ล้างอย่างดีเลยต้องเราต้องล้างอย่างดีนะครับก็เคยสังเกตไหมครับที่เราไปกินซีฟู้ดตามร้าน อาหารดังๆนะครับพอเรากินปูกินปลาเราใช้มือใช่ไหมครับ เราใช้มือแบบแบบบ้านๆเลยเราเราจะใช้มือทานทานของพวกนั้นกินกุ้งกินอะไรพวกนี้ครับเขาจะมีน้ำมะนาวมาดับคาวมือเรา อ่าเพื่อนๆว่าจริงไหมครับอ่านี่ครับที่ที่ผมเลยเอามาล้างปลานะครับถ้าเราทำครัวเองเราจะได้ล้างแบบนี้เราไปกินของเพื่อนก็เราอาจจะได้ล้างแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าต้องล้างอย่างดีเลย เพื่อที่จะเอาคาวปลาออกที่ท้องเขาอะครับประมาณนั้นอ่าหรือว่าใครไม่ใครไม่มีมะนาวก็อาจจะใช้เกลือก็ได้นะครับเกลือเกลือนะครับก็เอาเกลือผสมน้ำแล้วก็เราก็ล้างเลยนะครับผสมน้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับไม่อย่าห้ามแช่นะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในเนื้อปลาหลังจากนั้นเราก็ไปล้างน้ำอีกทีนึงประมาณนั้นนะครับนี่ เราผมล้างเสร็จแล้วผมล้างเสร็จแล้ว
นี่ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับนี่ครับปลากระบอกนะครับนี่ ครับเป็นไง
ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเรามาเตรียม ลงเตากันดีกว่านะครับอ่าดีกว่านะครับอ่าเป็นขั้นตอนต่อไปเลยครับ อ่าต่อครับนี่คราวนี้น้ำเดือดแล้วนะครับอ่าก็คราวนี้ก็ผมจะใส่ตะไคร้ก่อนนะครับอืมใส่ตะไคร้ก่อน แล้วก็ผมก็ใส่ข่า อ่าใส่ไม่เยอะใส่ลงไปก่อนนะครับใส่ไม่เยอะนะครับ อ่าใบมะกรูดยังไม่ใส่นะครับใบมะกรูดนี่ทีหลังนะครับอ่านี่คือสูตรที่ผมมั่วๆทำเอาเองนะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้เขาเดือดแรงๆนิดนึง อ่า ก็ พอเขาเดือดได้ที่นะครับ อ่าต่อไปก็ผมก็เริ่มด้วยนี่เลย
หอมกลิ่นตะไคร้แล้วนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับผมก็เอาปลาใส่ลงไปเลยครับอืมอ๋อเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับจากที่เราล้างน้ำมะนาวไปแล้วแล้วอย่าลืมเอาไปล้างน้ำดิบอีกนะครับรอบหนึ่งเดี๋ยวมันจะติดขมนะครับด้วยกลิ่นมะนาวนะครับอ่านี่ครับ เอาปลาใส่ไปเลยแต่อย่ากวนนะครับห้ามกวนนะครับ อ่า พอเรากวนปุ๊บเดี๋ยวจะมีเรื่องนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ่า ก็จัดให้เข้าที่จะเข้าทางนะครับ มีต้มยำ ทานกันสองคนก็ปลาสองตัวนะครับให้แม่คนสวยอ่าเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่ง เขาเดือดได้ที่แล้วนะครับอ่าต่อไปก็ผมใส่ข่าส่วนที่เหลือนะครับ อ่าผมใส่ต้นหอมด้วยนะครับอ่า แล้วก็ผมตามด้วยพริกนะครับ เป็นอันว่าเครื่องปรุงใช้ได้เลยนะครับ อ่า คราวนี้ก็รอให้เขาได้ที่อีกรอบหนึ่ง ก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมจะช้อนฟองออก นะครับ ช้อนฟองออกไปบ้างนะครับ เกือบจะไม่มีฟองเมื่อกี้เราล้างอย่างดีไปแล้วครับ ในขั้นตอนนี้ครับนี่พอน้ำเดือดแล้วนะครับใครจะใส่ปรุงรสยังไงก็ตามสบายเลยนะครับอ่าคราวนี้มันจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับอ่า มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปนะครับแต่ผมไม่ได้เอารสหวานนะครับผมกินรส อ่ารสกลางๆก็คือมีเค็มๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะหลีกเลี่ยงเรื่องน้ำตาลนะครับ ครับ ผมก็จะใส่ นี่ครับ อ่าผมใส่นิดเดียว ผมใส่น้ำมันหอยนิดนึงเพราะว่าที่ผมใส่น้ำมันหอยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่คนอร์นะครับอ่าผมก็ใส่น้ำมันหอยแทนนะครับอาจจะมีกลิ่นเพี้ยนๆนิดนึงอ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับนะครับ เพิ่มชูรสนิดนึง คนไทยเรากินติดนะครับ นี่ครับเขาหอมได้ที่แล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็นี่เลย ท่านผู้ชม นี่ น้ำปลาครับอืมผมจะใส่น้ำปลานะครับ ตอนเขาเดือดๆยังไม่กวนนะครับ อ่า ตักฟองทิ้งนิดนึง รสชาติเค็มนิดนึงแล้วนะครับแต่ผมจะเติมอีกหน่อยนึงนะครับ ถ้าเค็มเยอะไปเดี๋ยวแม่คนสวยจะลำบากนะครับเพราะว่าเขาเซนซิทีฟเขาสูงนะครับ ประมาณนี้ ครับ นี่ จังหวะนี้เราต้องชิมแล้วนะครับ อ่าพอเราเจอฟองเราก็ต้องตักออกนะครับนี่ฟองพวกนี้จะทำให้เรา มันจะมีกลิ่นกลิ่นของปลานะครับ ก็พวกเลือดพวกอะไรพวกนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับเราก็ตักออก อ่าใครชอบรสหวานเติมน้ำตาลนะครับนี่เคล็ดลับก็คือใส่น้ำตาลที่ใส่น้ำปลานะครับเราจะไม่ใส่เกลือนะครับไม่ใส่เกลือ ใครชอบยังไงเติมได้เลยนะครับอ่านี่คือเคล็ดลับต้องเดือดนะครับน้ำต้องเดือดอ่าเดือดแล้วใส่ลงไปเลยอ่าใครไม่กินน้ำปลาก็อ่าจะใส่ซีอิ๊วขาวก็ไม่แปลกนะครับอ่าประมาณนั้นนี่เสร็จแล้วคราวนี้ เป็นขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับอืม ก็ใส่ ผมใส่มะนาว ผมใส่มะนาวลงไปเลย แต่บางคนนะครับบางร้านเขาอาจจะใส่ น้ำส้มน้ำส้มขาม น้ำส้มมะขามนะครับอ่าแต่ว่าของของผมไม่ได้ใส่เพราะว่าอ่า เราต้องการกลิ่นของมะนาวนะครับแต่ถ้าให้อร่อยเพิ่มชูรสเข้าไปก็ต้องเป็นน้ำมะขามนะครับมันจะกลมกล่อมมากเลยนะครับอ่าประมาณนั้น นี่ครับได้ที่แล้ว อ่า อันนี้ผมก็ นำมะนาวเติมไปเลย สมใจเลยคราวนี้ครับความเปรี้ยวคุณแม่คนสวยตาสว่างแน่ครับอืมจะใส่เมล็ดลงไปนะครับมันจะขมนะครับ เรียบร้อยเป็นนั้นว่าเสร็จสมบูรณ์ เป็นไงครับ นี่ครับใครมีเห็ดนางนางฟ้าก็ใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับใส่คือมาใส่ทีหลังนะครับอ่าถ้าใส่ก่อนก็ผมคิดว่าน่าจะ ไม่ดีนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับอ่า อืมได้รสชาติกลมกล่อมแล้วนะครับนี่ต้มยำของช่างเลิศอ่า ใครถ้าใส่น้ำตาลก็จะเป็นรสหวานเค็มเปรี้ยวเป็นสามรสไปเลยนะครับอ่าของผมเสร็จแล้วนี่คุณแม่คนสวยผมกินได้แล้วเดี๋ยวผมชิมนิดนึงครับ อืม ของผมติดค่อนข้างที่จะจืดนะครับเพราะว่าผมให้คุณแม่คนสวยเขากินด้วยนะครับแล้วว่าผมไม่เติมน้ำตาลนะครับอ่า อ่าครับ ตัวปิดงานครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ตัวนี้เลยครับนี่ นี่ใบมะกรูด เด็ดเอานะครับฉีกก็ได้นะครับอ่า จบงานนะครับนี่ จะเพิ่มความหอมของต้มยำนี่ อ่า จบข่าว เรียบร้อยนะครับ